ช่วงนั้น ครับ โอเค เหรอโอเค โอ้โหที่20ที่สุดท้ายนะเว้ย ยังไงเราก็ต้องทำได้สิครับทุกคน <sighs> เอา สวยนี่ครับโอ้โห ขอได้ไหมช่วงนี้เตะมุมไม่ค่อยเข้าเลยเนี่ย สวย ไป เฟิร์สซี่ฝากด้วยฝากด้วยโอ้โห เข้าฮอตกันไม่ทันครับ เอ้ย หาช่องอยู่หาช่องอยู่บอกว่าหาช่องอยู่ <laughs> แทงมาสวยเปิด โอ้โห โอเค สวย สวย โอ้ยแล้วเองมาเปิดแล้วใครเอ้าโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วเองมาเปิดแล้วใครจะโมงวะ <laughs> ชนคานครับดู <coughs> ดูภาพช้าครับเฟลิกีเปิดมาแล้ว คีนานเอาเนี่ยเฟลิกีโยนมาอีกครั้งหนึ่งแล้วคีนานโหม่งชนคานครับโอ้ยเสียดาย เอ้ยไม่เข้า เจ็ด แทงมาเจ็ดเลอร์มีเวลาเปิดย้อนกลับมาโอ้โห ไม่เข้าอีก สวย ได้อยู่แทงมาเจ็ดเลอร์ยังไงยังไงยิงเองไหมโอ้ย เฮ้ยระวังผมว้าโอ้ย ดูครับจังหวะนี้ไฮไลท์ครับเป็นการสวนกลับครับแล้ว ทางปีกเขา ตัดมาแล้วโล่งมีพื้นที่ครับแล้วโอ้โหล่อเป้าแต่ข้ามคานครับ ใจหายแวบเหมือนกันเลยนะตอนนี้ ขึ้นโคกเข้ามือผู้รักษาประตู เยี่ยมเยี่ยม เอารอเป่าแล้วโอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้ ดูครับภาพนี้เจตเลอร์ จ่ายมาที่โรแล้วโรแทงให้ปิริกีแล้วตัดมาแล้วลาวาสิทธิ์วิ่งหลอกครับแล้วคีนาล่อเป้าครับโอ้ย ยังไม่เข้าอีกเอายังไงบอลชุลมุนอยู่แล้วโอ้ยเขี่ยวมาได้ครับ ไป เจตเลอร์ จ่ายมาที่บาเลโลโอ้ยยิงชนคาน เฟิร์สซี่เจ็บจังหวะ2ปิริกียังไงยังบอลยังไม่ตายอยู่ที่เจตเลอร์เปิดกลับมาให้โร คืนหลังครับ โรพยายามหาช่อง แล้วจ่ายมาไดโอ บาเลโลเบิ้ลมาชาดีจ่ายเฟิร์สซี่จี้แล้วกระชากแล้วเปิดเลยมาเรียบร้อยวู้ เรียบร้อยครับได้แล้วครับโอ้โห <coughs> ในที่สุดครับก็จังหวะที่เฟิร์สตี้ครับท้าดวลครับแล้ว รู้ครับเขารู้นะว่าเราไปทางขวาแต่ว่าก็ยังเอาไม่อยู่นะครับแล้วปีกีเข้าชาร์จครับ เฮ้ยนำสักทีเนี่ย ให้กำลังใจยินดีชื่นชมเขาหน่อย สวย เยี่ยมเจตเลอร์เปิดตวัดกลับมาให้ปีกี เปิดอีกครั้งเอ้า เข้าประตูตัวเองครับผมโอ้ยังไงเนี่ยครับ ดูว่า ชาดีแทงมาให้มาเฟิร์สตี้จับแล้วก็ เลี้ยงมาแล้วเปิดครับแล้วไปฉลับครับโอ้ยสกัดไม่ขาดครับ2-0เลยครับโอ้สบายเลยงี้ โอเคครับ สวย เปิดไหม เรียบร้อยครับ โอ้โห อ๋อ กัปตันทีมของทาง <laughs> ไปเช็คว่า ทำไมไม่ล้ำหน้าครับแล้วดูจังหวะนี้ล้ำหรือเปล่าครับแล้วเจตเลอร์แทงมาให้กับโรกระชากแล้ว ชิปมาข้ามตักข้ามผู้รักษาประตูครับ แล้วเป็นปีดิกีครับ ยิงเข้าไปอย่างสวยงามนะครับ ลูกนี้ สวยโอ้โหยากไปมั้ง เยี่ยม ยิงโอ้โห ลาวสิทธิ์ครับกดเองนะครับลูกนี้ โคกเรียบร้อยครับโอ้โห คีนานครับเปิดมาแล้วไดโอแมนดี้มงสวยๆครับลูกนี้ ดูครับ คนเดียวเลยครับเสียบมุมเสาแล้วโอ้ยสนามเขาสวยนะมีต้นมะพร้าวเบอเริ่มเทิมเต็มไปหมด แต่คนดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับโอ้ย4-0นะครับ โอ้ยปล่อยให้เขาเลี้ยงมาได้ยังไงเนี่ย เหลือแล้วคีนันเรียบร้อย โอ้โห ดูว่าเบรกีโอ้โหแทงสวยมากครับแล้วคีนานจับด้วยซ้ายแล้วยิงสวยๆครับลูกนี้ สวย แทงมาเยี่ยม ยิง ยังไงยังไง เอา ได้อีกลูกเฉยเลย ฟิลิกีแฮกทิกครับยังไงครับ บาเลโลโยนมาแล้วโคเวลโมงต่อแล้วโอ้โห โมงเขาเรียกว่าโมงชิ่งกันมาคนละดอกสองดอกแล้วก็เป็นประตูครับ สวย เปิดเลย ตัวโตๆนั้น นั่นแหละยิงโอ้โห จับก่อนก็ได้โอ้โหเวลาเหลือเยอะแยะ เรียบร้อยครับผมก็ โตริโน่นะครับมาเยือนซาทิโอโรนะครับซาทิโอโรนะครับแล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์6-0นะครับผมเยี่ยมยอดนะครับนัดนี้ ก็ ทำให้ตอนนี้แต้มนั้น ใกล้อินเตอร์กับเอซีมิลานเข้าไปอีกแล้วนะครับแต่ว่าต้องดูผลอินเตอร์มิลานกับเอซีมิลานต่อนะครับโอเคนะครับ